ต่อให้ฉลาดเลขแค่ไหน ก็ไม่อาจคำนวณถูกว่า โง่ทางจิตแล้วจะต้องเป็นทุกข์เพียงใด ธรรมชาติจิตของคนมีการศึกษานั้น จะรู้สึกว่าตัวเองฉลาดเมื่อคิด ถ้าไม่คิด เอาแต่รู้อะไรทื่อๆอย่างเดียว จะเหมือนโง่ลง ไม่ชอบใจที่ปราศจากความคิด อยากกลับไปหาความเคยชินที่จะคิด คิดหยุมหยิมมีโทษแค่ไหน การหยุดคิดหยุมหยิมในเรื่องเล็กเรื่องน้อยไม่ได้ จะทำให้คุณแยกไม่ออกว่า สิ่งใดมีค่าหรือไร้ค่า อะไรควรทำก่อนหรือหลัง และกระทั่งใครคือคนที่ใช่หรือไม่ใช่ นิสัยในการคิดคือมโนกรรม ที่กำหนดชีวิตของคุณได้ทั้งชีวิต ถ้าเอาเวลาในชีวิตมาหมั่นคิดเรื่องไม่เป็นเรื่อง ก็ควรทายได้ว่าชีวิตคุณจะเหลวไหลไร้สาระ ถ้าเรื่องเล็กนิดเดียวยังเก็บมาเป็นอารมณ์ไม่หยุด ก็พยากรณ์เลยว่าชีวิตคุณจะเต็มไปด้วยกองขยะ หาของดีมีคุณภาพไม่ค่อยได้ แม้มีคนที่รักคุณสรรหาสิ่งดีๆมาให้ คุณก็จะทำให้มันเน่าเปื่อย หรืออย่างน้อย มันก็เน่าเปื่อยอยู่ในความรู้สึกข้างใน จากมุมมองช่างติช่างชัง ความจริงก็คือ จิตวิญญาณของคนเราสว่างหรือมืดได้ด้วยมโนกรรมเป็นหลัก พระพุทธเจ้าตรัสว่า ในบรรดากรรมทั้งสาม คือมโนกรรม วจีกรรม และกายกรรมนั้น มโนกรรมมีอิทธิพลใหญ่ที่สุด ครอบงำวจีกรรมและกายกรรมไว้ในตัว เมื่อสามารถฝึกความคิดให้เป็นไปในทิศทางที่ดีที่ควรที่เป็นระเบียบ จำแนกถูกว่า ความคิดแบบไหนเป็นเพชร ความคิดแบบไหนเป็นพลอย ความคิดแบบไหนเป็นกรวด ความคิดแบบไหนเป็นทราย คุณจะเริ่มมีกุญแจสู่ความฉลาดขั้นสูงสุด สมดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้มีปัญญามาก เกิดจากกรรมที่เคยเข้าหาสมณะ และไถ่ถามว่าอะไรเป็นประโยชน์ อะไรเป็นโทษ อะไรเป็นเหตุให้ดับทุกข์ดับโศกเสียได้ เมื่อตั้งความคิดไว้ในทิศทางที่เป็นประโยชน์สูงสุดได้ถูก มีเป้าหมายอยู่ในทุกอิริยาบถที่จะละบาป เสริมบุญ และพ้นทุกข์ ในที่สุดคุณจะได้ชื่อว่าอยู่บนทางของความเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน คือเป็นพุทธแท้ด้วยชีวิตทั้งชีวิต หมายเหตุผู้อ่าน สำหรับพุทธวจนะที่ว่า ผู้มีปัญญามากเกิดจากกรรมที่เคยเข้าหาสมณะ คำว่าสมณะตามศัพท์แปลว่าผู้สงบ ตามปกติแล้วหมายถึงนักบวชทั่วไป แต่ในทางพระพุทธศาสนามีความหมายว่า ผู้ระงับบาป ได้แก่พระอริยบุคคล และผู้ปฏิบัติเพื่อระงับบาป ได้แก่ผู้ปฏิบัติธรรมเพื่อเป็นพระอริยบุคคล ในสมัยก่อนนั้นไม่มีตำราไม่มีเทปหรือซีดีธรรมะให้ฟัง ก็จำเป็นจะต้องเข้าหาสมณะ แต่ในยุคนี้ก็สะดวกขึ้นมากโดยเฉพาะข้อมูลที่เชื่อถือได้มากที่สุดก็คือพระไตรปิฎก ที่ปัจจุบันสามารถศึกษาได้สะดวกผ่านอินเทอร์เน็ต การศึกษาข้อความที่จดจารึกผ่านการสังคายนามาหลายครั้งนั้น ก็ถือว่าได้รวบรวมและกลั่นกรองเนื้อหาไว้ถูกต้องและเชื่อถือได้ที่สุดแล้ว แต่ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าคำแปลไทยในบางจุดนั้นยังไม่ตรงกับความจริงทีเดียวนักเป็นเพียงการแปลในเบื้องต้นเท่านั้น แต่ก็ยังเป็นหลักกลางๆไว้ตรวจสอบคำสอนของครูบาอาจารย์แต่ละท่าน ซึ่งมีหลักง่ายๆว่า ถ้าขัดแย้งกับทั้งสามปิฎกก็ให้พึงระวังไว้ก่อนว่าน่าจะมีอะไรไม่ถูกต้องนัก หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเรายังเข้าใจคำสอนหรือนัยยะหรือจุดประสงค์ในการสอนของแต่ละท่านนั้นไม่ถูกต้องก็ได้นะครับ